อ่า ก็ขอสวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ อ่า วันนี้เราจะมาเล่นด่านมีดกันนะครับ ผมอยู่กับไมวะคันดาครับ พี่ผมเองครับ พี่ที่แสนดีของผมครับ แล้วก็อีกฝั่งมีกุเลาะเว้ยครับ แล้วก็อะไรวะ ผมอ่านไม่ออกครับอีกฝั่งอ่านแคนผมนะครับ กับแคนกับแคนพี่ๆน้องๆกัน เล่นกันสี่คนครับด่านนี้
มา มา
ดูครับดูพี่ผมครับ
หนูมา
โอ้ยหลับไปครับหนึ่งครับ ดูปิงผมด้วยครับสี่สามร้อยสี่ร้อยครับ ผมก็เลยไม่กล้าสู้ครับ ให้พี่ผมสู้ครับ ระวังครับพี่ตีด้านบนน่ะ โอ้ยลงมาแล้วครับ
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดดลงมา
อย่ามาลุมนี่ครับ เออ หลับไปครับ พี่ผมโหดปะล่ะ เห็นปะพี่ผมโหดปะล่ะ
<laughs> มา
พอผม มาอีกแล้วครับหนอนน้อยในถุงครับ มาช่วยอีกฝั่งครับแคน
เฮ้ยอย่านั่งเลยห้ามนั่งเลยห้ามนั่งเลย
แคนเออแคนเดียวกับผมนี่หว่าอย่านั่งครับ
โอ้ยอย่านั่งเลย
อย่านั่งครับ อย่า โอ้ย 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 ผมเป็น เอ้ย อย่ามาฆ่าผมนะครับ ไอหม่อมอะไรเนี่ย อย่ามาฆ่าผม
ถ่ายวิดีโออยู่
บอกว่าอย่ามาฆ่าผม
ถ่ายวิดีโออยู่เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งฆ่าถ่ายวิดีโอด้วยถ่ายวิดีโอเล่นอยู่
เฮ้ย ผมเป็นคนถ่าย โอ้ยครับ
เฮ้ยมันแหลกไงวะมันแหลกมันปิงนี่ว่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ ไมวะคันตะครับ
ปิงมันปิง
มอสครับ คุณมอสครับ หัวหน้าแคน My Family Baby ครับ
ไอ้กูล้อมัน ปิงนี่ว่ะ
เฮ้ย ทำไมถอยมาในฐานเราเรื่อยๆวะ
กูล้อมันปิง
โอ้ย หลับครับอย่ามาฆ่าผมครับ
ไอ้กูล้อมันปิง
พูดไม่ฟังเหรอ พูดไม่ฟังเหรอพวกนี้ นี่ อย่านะครับ ผมเนี่ยผมอัดคลิปอยู่ใครอย่ามาฆ่าผมนะครับ
เฮ้ยอย่าฆ่า อย่าฆ่าปิงอย่าฆ่าปิง
แล้วก็มีคนมาเพิ่มครับ ชื่อว่าอะไรสนุกเกอร์
ฆ่าแม่งหมดแล้วโว้ย
<laughs> แทนเราทั้งนั้นอ่ะ
แคนเราดังนั้นครับ แคนพี่ๆน้องๆกัน
โอ้ยยังมีไม่เก่งว่ะ
เฮ้ยอย่าเข้ามามั่วดิโทร
เรียกเพิ่งเรียกเด็ดแดด
โอ้ยครับ คุณหม่อมครับ
เฮ้ยอยู่เด็ดแดด
โอ้ย ไม่ว่าคันดาครับ ฆ่าไปแล้วครับข้าม
ไอ้ยิมมาถ่ายวิดีโอยิม ยิมมาถ่ายวิดีโอแล้ว
นี่ไงผมมาแล้ว
โอ้ยเรียกเน็ตแดด
ไปครับ เอานี่เอาของผมไปหนอนน้อยเอา
โอ้ยเน็ต
อ๋อ จะให้มีด
แดด
ไม่เล่นไม่เล่นแล้วเปลี่ยน
มันมีมีดอยู่แล้วนี่หว่า
โอ้ยเน็ตแดดโอ
รหัส
หลับ้ไปอีกแล้วครับ
ยเน็ตแดด
โอ้ย หลับไปครับ อย่ามาฆ่าผมนะครับ
มา ถ่ายวิดีโออยู่ถ่ายวิดีโออยู่อย่าฆ่า
เฮ้ย
อย่าฆ่าอย่าฆ่ายิมถ่ายวิดีโออยู่อย่าฆ่ายิมนะ
โอ้ย หลับไปอีกแล้วครับพี่ผมโหดจริงๆครับ
อ้าวถ่ายวิดีโออยู่
ตบ
โอ้ย แทงไปอีกแล้ว
ถ่ายทำไมอ่ะวิดีโอ
ถ่ายคำๆไม่ปอ กูถ่ายไปประจานประจานความเกรียนหน่อย
เฮ้ยเต้อย่าฆ่า
เต้ไหนวะ
ถ่ายวิดีโออยู่อย่าฆ่ายิม
เต้อะไร เต้เนี่ย
กูไปถ่ายประจานความ
อย่าฆ่ายิมถ่ายวิดีโออยู่
เต้มานี่เต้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 มานี่เต้เต้มานี่เต้เต้มานี่
เกรียนหน่อยปอ <laughs> โอ้ยปอหลับแล้วเออเออ เออ ไอปอสู้เขา
เพื่อ
เฮ้ยอย่านั่งดิ
สัตว์เหี้ยเด็กตีน
ห้ามนั่งเลยครับ
โอ้ยแทง
เหี้ยไก่ไอ้สัส
ตี
อุ้ย อุ้ย ใครแทงวะ
ตีนเอง
เฮ้ย ช่วยด้วย คนแทง
ถ่ายวีโออยู่ยิมมาถ่ายวีโออยู่
หวยกู
มา เต้นต่อ
ลงยูทูบ
มาดิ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 
โอ้ยตีน
โอ้ยเดวิดครับ
มาดิมาดิมาดิปิงอ่ะ มาดิมาดิโดโดโดมาดิมาดิ
โอ้ยป่าแสนดีครับฝั่งนู้นครับดูครับป่าแสนดีครับป่าแสนไก่ครับโอ้ยหลับไปโอ้ยปอ
มึงไปเล่น เดียวไปสัตว์มึงไปเล่นคนเดียวไปเฟียมึงอ่ะ
ไปฆ่ามันเอ้ยป่าแสนดีหลับอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรยากเลยสัตว์
เฟียเฟียเฟียน่าบอกแล้วพี่แม่นเฟียตำนาน
เฮ้ยเหี้ย
จะจะยิงตายแล้วรู้สึกว่าเพิ่มเลือดอีกกู
โอ้ย โหดจริงๆเลย
มันไม่ตายให้มึงหรอกเหี้ย
แม่งจะตายกูหรือเปล่าชาติเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันขึ้นไม่ได้บนเนี้ย
เคยเคยเห็นป่ะเคยเห็นป่ะเคยเห็นป่ะบักหัวเคยเห็นป่ะบักหัว
บนกล่องเนี่ย เดวิดครับเดวิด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 โหดชิบหายเลย
โป๊ะนะโป๊ะนะโป๊ะนะ โป๊ะนะเนี่ยโป๊ะบอกว่าโป๊ะนะ เดวิดที่อะไรเนี่ยวิวเดียว
โอ้ยเป้พ่อไงสัตว์ กูอ่านชื่อมึงไม่ออกไอ้ปอชื่อมึงชื่ออะไรเดวิด
เอ้า
เอ้าเฮียใจเย็นดิสัตว์ เอาพี่ก่อน
อ๋อ
นัดนัด
รู้เลย
ฮ่าโอ้ยคนว่าตาเบิดครับ
นัดนัดใจเย็น
นี่
เพื่อน
เฮ้ยเอ้ย
เพื่อนพี่ผมเอง
เจือนเจือนเจือน
เฮ้ยไปหาตั้งข้างบนดีกว่า
แล้วกดตามมัน
ไม่ได้ไม่โดนฆ่าแน่ผมตรงเนี้ย
เออโดนใครอ่ะ
หาที่ปลอดภัยก่อนพี่เต
เฮ้ยไมเคิลไมเคิลไมเคิล
เฮ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยเต้ไอ้เหี้ยยิน
โอ้ยเหี้ยแม่งเข้าผิด
โอ้ยหม่อมโอ้ยเจอไมค์คันดาครับ ถ่ายจากมุมสูงครับ
เออ
แทงมันแทงโอ้ยทวน
เดี๋ยวหลอกแล้วกะเหี้ยตามตีตามเบิดเลยไอ้เหี้ย
ทวนใครวะ โอ้ยหลับไปโอ้ยหลับ
ตอนท็อปเนี่ย
โอ้ยหลับโอ้ยโหดชิบหายเลยครับ ดูสเต็ปการเล่นนะครับ
เอาใครเอามีดกูไป
เหี้ยโตแหละ
<laughs> มีถ่ายครับ
เดี๋ยวเข้าให้หนู
คุณคุณคุณเดคุณเดอะไรนั่นดีดีวิดเดวิดอะไรไม่รู้ครับ
เดวิดหาเลยเดวิล
เดวิลเออกูอ่านผิดทุกที่เลยของมึงเนี่ย
รีวิว มันถ่ายวีโออยู่เนี่ย
อันนี้ขอผิด
โอ้ยเจอตัวโอ้ยปอไอ
ผิดสบาย
โอ้ยเฮีย
ปอ เจอหนอนน้อยในกรุง กรุงเทพมหานครหรือเปล่า
เฮ้ยศัตรูสามสิบหกแล้วไม่ได้
โอ้ยทีมผมเหลือสี่คนแล้วครับแล้วก็อีกฝั่งเหลือห้าคนครับเฮ้ยเท่ากันแล้ว
สู้ให้ได้เลยหนู
โอ้ยหนอนน้อยในกรุงครับ
สู้ให้ได้กันพวกเรา
เฮ้ยโอ้โ
หลับไปอีกแล้วครับ
สู้ได้
หพี่ป๊อต
สกอร์ไว้ก่อน
มอสมอสโอ้ยเจอทวนครับ
สกอร์ไว้เนาะ
อืม
สกอร์ไว้
โอ้ยหลับไปครับพี่ตีครับ
เอา
โอ้ยมอสครับมอสมอสมอสจะทำยังไง โอ้ยสนุกเกอร์ครับโอ้ยหลับไป
โอ้ยไปกูยืนนี่เฉยไม่มีใครแทงกูเลย
ตาเบิดก็เต้นอยู่ครับ
สู้เลย
เดวิดครับ เดวิดเดวิลลุยครับ
ลุย ลุยแล้วไม่ไม่ยอมแล้ว
เดวิดอีกแล้วโอ้ยหนอนน้อยในกรุง
เอ้ยแรกอะไรวะ
แทงเดวิดอีกแล้วครับ
ยอมแล้ว
เนี่ยมึงอกหักรักคุดโดนปึ๊บหลอดฟันเนี่ยไว้แต่ลงที่กูอย่างเดียวเลย
โอ้ยเดวิดบ่นครับได้ยินเปล่าครับเดวิดบ่นครับ
ต้นตี
เดวิล
เดวิล
เฮ้ยโอ้
ไอปอทำไมไม่ไม่เขียน
ยโดนแล้ว
แอล แอล วะ โอ้ยหลับไปอีกแล้วครับบ่าวทวนนี่
มาเหอะมาให้หมดเลย
เออท้า
มาให้หมดเดี๋ยว
เอ้ยมึงอะไรอ่ะเอออะไรอ่ะมึงอ่ะ
อุ้ยใครมาบังเนี่ยใครมาบังกล้องเนี่ย
โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ้าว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 บ้านบึ้มนะบ้านบึ้มนะบ้านบึ้มนะ
ไม่มี
เดวิดครับโอ้ยฝีมือขึ้นแล้วเหรอบ้านเดวิดครับเดวิดเอาจริงแล้วครับเดวิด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 
ลุยลุยลุย
เดวิดหลังเดวิดหลังเอ้ย
เอื้อไอ้สัตว์ใครหลอยคุย
ผมบอกแล้วหลังเดวิด
แม่งไรวะโดนหลอยอย่างเดียวเลย
เบิร์ดลอยเบิร์ดลอยเบิร์ดลอย
เอ้ไอ้ไอ้ตากล้องโยนมีดมาดิ
ตอนนี้ครับมีคนเข้ามาเพิ่มครับ ชื่อว่าเนยครับ
ตากล้องโยนมีดมา
เขาชื่อเน
เฮ้ยใจเย็นดิไม่มีมีดไอ้
ยเอาไอ้ปอนี่เอามึงอยู่ไหนวะไอ้ปอเอาเอา
ไอ้
เหี้ยบอยเหี้ย
โอ้ย
โอ้ยหลับอีกแล้วทำไมวะกันดาโหดจริงเลย
มึงเอาหัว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 เอือ
เอ้ยเอ้ยปอหลับอีกแล้วครับ
โอ้พี่ตีน่าเสียดายอยู่คนละฝั่งกัน
ป่าแสนดีไก่มาบุกบุกบุกฐานแล้วแล้วครับป่าแสนดีไก่ครับ
ไม่อยู่ฝั่งเดียวกัน
โอ้ยหลับไปครับป่าแสนดี
เอ้ยเอามีดมามีดมาพิม
ไหนวะ เอาไปดิ ได้แล้วนี่ว่า
นะ
มีมีดเลยมีออก
ฆ่าตาเบิดเลยเดวิดเออเดวิล มันมันมันลอยหลังมึงจำได้เปล่า
ตาเบิร์ดอยู่ไหน
เนี่ยตาเบิร์ดเนี่ยตาเบิร์ดตาเบิร์ด
ไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ด
ไข่ตาเบิร์ดเกาไข่
ลอยหลังมึงโอ้ยตาเบิร์ดแม่งโหดครับโหดครับโอ้ย
ตาเบิร์ดไผ่
เอาเยอะเยอะแยะหมดเราเข้าทุกคนแล้ว
เข่ามัวแล้วครับตอนนี้
โอ้ยแม่ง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 ง
กันมั่วละ มั่วละ
แล้วก็ไอเล็กเข้ามาอีกคนครับ
งงเนี่ยอะไรอะไรเล่นอะไรกันเนี่ย
นี่คือกฎการที่เกาไข่
เอา
คนนักเลยมา
ไม่คือตอนไข่
เบิร์ดเกาไข่
เหี้ยตอนไข่
ใครมาเกาตูดอะไรนี้
เฮ้ยมีคนบุกฐานแล้วครับปานปานหลังปานปานหลัง
เกาใหม่ มาตาเบิร์ดเกาไข่
ไอ้เหี้ยกรรม
มอสฆ่าแล้ว
เหี้ยเต้ไก่แต่ลงมาเต้
โอ้ยนั่งอย่าตาเบิดอย่านั่งดิ มันไม่ดี
มีไอ้แป้งลงมาอ่ะ
อือ พี่ตีเอาพาไปโศกอะไรโศกอะไรกำกำนั่นหน่อยได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
จะได้ติดมังกรแล้วค่ะ
โอ้ยครับสนุกท้ายเป้นะครับ
อะไร
จะได้ติดมังกรแล้ว
ไอเป้มึงมาโอ้ย
ไอ้นี่ไงไปฆ่ากับกบฏที่
จ้า
ใช่เหรอ
ค่า
พูด
ค่ากบฏมันต้องด่านหิมะด้วย
เออโศกนาฏกรรม
ส่งมาครับ
มันจะได้ของของหลอมได้ปีกใช่ไหม
เออ
ต้องหิมะ
เหตุการณ์ก็ได้เหตุการณ์
สู้เขาครับสู้เขาโอ้ยหนอนน้อย
หิมะ
เหตุการณ์อ่ะ
ในกรุงนั่งครับตะกี้ครับเห็นเปล่าครับ
เหตุการณ์อ่ะ
เดวิดเดวิลตายโอ้ยตาเบิดนี่เข้าดีครับตา
ตายเชือกตังตาเบิร์ดอะ
โอ้
เบิด
โห
ตาเบิดปังโอ้ยโดนบ่าวมอสฆ่าไปครับบ่าวมอส
เนี่ยเดี๋ยวกับผมนั่นแหละ หลับนะ
อ้าว
พี่ตีอย่าไปเป็นเพื่อนเลย
เฮ้ยอย่าพึ่งเฮ้ยอย่าพึ่งเฮ้ยอย่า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 เดี๋ยว เฮ้ยบอกอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ทีละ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 คนเข้ามาได้ไหมเจอกันตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวบุก
โอ้ ยี่ไม่ทีตัวเลย
เขาบอกว่าเข้ากันที
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
พี่ตี
ละคู่ครับทีละคู่ครับ
หยุดให้หมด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 ก่อนหยุดให้หมดหยุดให้หมดทุก
นี่
ตาเบิร์ดเกาไข่หยุดนิ่งๆเลย
ฟังฟังฟังนะทุกคนฟังฟัง มาทีละคนเข้าทีละคนถอยหลังไว้หมดทีละคนก่อน
มาผมก่อนมาผม
เออเป็นชุดเออมาถอยหลังหมดเลย
ผมก่อน
อาผมกับตาเบิร์ดเกาไข่
ไอ้ไอ้เล็กมึงหลบดิเอ้า
ทีละคน
ไอ้เหี้ย
ทีละคนไปใจเย็น
อย่า
เออเนี่ยมันได้ยุติธรรมดวลกันอย่างนี้เลยเออ
เอา
อ่าไปไป
อ่ะ
พ่อตายไอ้
ไปไป ไปเลย
ก็ไปให้จบดิ
แล้วปอ
เออไปจบดิ
ไปแล้ว
ไอปอ
ไปดิ
แม่งเอ้ย
ตายแล้ว
เอาไป
มาตะเวนแห่งการเกาไข่
เล็ก เออนะไปไปจบไปจบจนกว่าจะตายอ่ะมา
นั่นหลับแล้ว
มา
ต่อแถวต่อแถว
เอ้ย
มา
โอ้ยแมวคันด่าโหดจริงๆเลย
มา
ต่อแถวต่อแถว
เออไปไปเลยไปไปเลย
ไอ้เหี้ยนี่ปิง ปิงกินทั้งหลายตรงเนี้ย
ไปเลย
<laughs> โอ้ยแต่ก็ยังโหดเหมือนเดิมครับ
โทษทีโทษที
คนดิ จะเอาสักคนดิ
มาเลย
โทษทีโทษทีเออโทษทีเฮ้ย
โอ้ย
ดูดิ
เฮ้ย
มาตะเบิดเกาไข่
เพิร์ดเกาไข่ครับแบบว่า
เอาหัก
ไอ้เต้มากูนี่ครับ
เงี้ยเล่นเงี้ยมัน
ไป
เงี้ยมันทีละเข้าทีละคนไป
ไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิ
เออ
เฮ้ยอ่ะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยออกไปไปดิออกไปออกไปออกไป
ไม่ยายา
เอามาฝั่งนี้ไปมึงจะไปไหมมึงจะไปไหม
ทีละคนทีละคน
จะไปไหมมึงจะไปไหม
ทีละคนทีละคน
เดวิดเกียร์แล้วครับ
โอ้ยเหี้ยเป้นี่มึงไม่ฟังใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยป๋าแสนดีตายแล้วครับสะใจครับ ในนี้หรือเปล่าครับใครไก่ที่สุดครับ
มา
ป๋าแสนดีครับ
เอาเอาดีๆเอามาใครมา
ป๋ายิ้มไก่สุด
เอา
เดวิดไก่กว่า
ไม่ตัวเลย
เดวิดอะไรนะเดวิลเรียกป่ะ เมื่อวานผิดอะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไก่
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่ง
ป๋าแสนดีครับดวลกับ
กูนะ
มึงอ่ะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
สนุกเกอร์อยู่ครับป๋าแสนดีครับป๋าแสนดีป๋าแสนดีเอ้ยป๋าแสนดีเอ้ยแทงหลับไปครับ
เฮ้ยป๋าเสียดีไก่ว่ะ
ป๋าแสนดีแทงคนไม่มีมีดครับ
เฮ้ยเข้าใกล้เลยเข้าไปลุยตรงนู้นปาน
ไปตรงนู้นดิที่กว้าง
ถอยหลัง
ปอปอไปฆ่าเป้หน่อยปอปอฆ่าเป้หน่อย
เออ
โอ้โห
โอ้โหเหี้ย
มา
ดูดิตอน
เอามีดคู่มา
ไอ้ อ่ะนี่ไงเสื้อแดงมีปีกนี่ไง
อะไรนะ อะไรวะ อะไรวะ
เอามีดก่อน
จ้า
ข้างบนอะไรวะ
ไก่เหี้ยกูเก่งกว่ามึงอีก เฮ้ยทำไม
เฮ้ยใครเนี่ย
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมึงวิ่งทะลักกันไปเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยทีละคนเนี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมึงทำไมมึงวิ่งทะลักกันไปเนี่ย
มา ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเอามาลุยเลยลุยเลยลุยเลย
มั่วมั่ว
เล่นกันพี่น้องเว้ยมันมัน
กูมั่วไอ้สัส
พี่น้อง เฮ้ยใครขี้โกงอ่ะพี่ไม่ได้ขี้โกงอ่ะ
มานี่เลย
ขี้โกง
พี่
ค่ะ
ขี้โกงเป็นไงวะขี้โกงเป็นไงวะ
ตีขี้เป็นก้อนครับพี่ตีขี้เป็นก้อน
เหี้ยไอ้หนอนในไอ้หนอนน้อยในกรุงเนี่ยกูเล่นแม่งเลยสัส
ไป
กูตลอดเลยสัสเฮ้ยมึงใจเย็นดิให้กูเก็บมีดก่อนไอ้เหี้ย
ไอ้เป้นั่งด้วยอ่ะ
เป้มันไก่ครับ
ผมนั่งกับ
เป้นั่งอ่ะเป้ไก่ว่ะ
ไอ้เป้โปเว้ยเป้โป
<laughs>
ผมยอมว่าไก่ผมยอมไก่ใช่ไหม
โปโปนั่ง
ไอ้เป้โปไอ้เป้โป
เป้โปนั่ง
เวิร์สเจอกันหน่อย
ดูดูเหี้ยไอ้หนอนน้อยไอ้กุ้งแม่งก็ไก่พอไอ้เป้ไอ้เหี้ย
เออเออเออ
มึงทำอะไรของมึงไอ้นุกไอ้เหี้ย
ขึ้นไปบนหัวแล้วก็ให้ให้คนอื่นแทง
เฮ้ยมองขา
ป่าแสนดีลงมาป่าแสนดีกระโดดทำไม
เฮ้ยกูไม่ได้เล่นมีดทองนานกูเล่นไม่เป็น
โอ๊ย
เฮ้ยยิมคลิปนี้อย่าเพิ่งอัพนะไม่เป็นแบบมีด
อัพเลย
อ้าว
โน
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวมึงถ่ายตอนกูแทงไอ้เป้เลยเว้ย
จะออกคลิปด้วยเหรอ
เออเออเอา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 
ไปไปเนยไปเดี๋ยวเพิ่งแทงเดี๋ยวแทงเนยนะพอให้เนยไปก่อน
เฮ้ยแทงไอ้เป้เร็วแทงไอ้เป้เร็วไอ้ปอไหนไอ้เป้อยู่นี่ไปแทงใครวะ
เนยไป ไปเนยไป
อีเป้นั่งครับผมเห็นเปล่าครับเห็นเปล่าครับ
เฮ้ย เป้เป้อย่านั่งนะ
คุณป่าแสนดีครับเขานั่งครับตะกี้ครับของเขาโหดครับ
เป้อย่านั่งนะเป้ เอาโห
มานั่งใส่ครับ ดูดิครับ
มึงนั่งดิโอ้ยพ่อตาย
เอ้ยนั่งอีกแล้วครับ
ตามเกียวเกีย
ป่าแสนดีนี่นั่งชอบนั่งเป็นชีวิตจิตใจเลยครับ
อุ้ยเรายอมไก่อะ
ไม่ได้แล้วอย่างนี้เราต้องฆ่าแต่เป้
ตะเวิร์เกีย
เฮ้ย เป้เป้คลิปนี้ลงลง YouTube เนี่ยเป้นั่งไก่อย่างงี้อายปะเนี่ย
อายเปล่าอายเปล่าอายเปล่ามึงดูสกอร์
ลง YouTube เนี่ยเป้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 
ไอ้ปอหลังไอ้ปอหลังไอ้ปอหลังไอ้เป้อยู่นี่เนี่ย
เป้
อะไรอ่ะ
เป้ เป้มานี่ก่อน คลิปเนี้ยไอ้ที่ถ่ายคลิปมันเนี่ยอ้าว
เออถ่ายคลิปหลับไอ้เหี้ยถ่ายคลิปหลับเลย
เออ
แม่แม่จ๋า
เฮ้ยไอ้ยิมยิมกดตัว L ด้วยเดี๋ยวยิมไอ้เหี้ย
ถ่ายคลิปแล้วเองมานั่งมาน่าเกลียดปะล่ะเป้
กูกดตัวเคไอ้บ้า
เองน่าเกลียดปะล่ะ
<laughs>
นี่อ่ะนี่อ่ะไอ้เหี้ยนี่ไอ้นัดนัดปิงแดกนัดนัดนัด
อยาก
ยิมยิมกด L ด้วยยิมกดตัว L ด้วย
กูกด K แล้วมากด L เหรอ เอออะไรมีอะไร
เออกด L ด้วย
มา
มันมันต้องพูดในทีมด้วย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เฮ้ยถ่ายเอานะนะ
อุ้ยชนะอยู่แล้ว
เฮ้ยโห
สิบสี่สิบสามแล้วเนี่ยไอ้ดี
โห โหไม่ได้ไม่ได้แล้วเราเราต้องชนะ
สิบสี่สิบห้าละ
โอ้ยป่าแสนดีครับ
เราต้องชนะเราต้องเราต้องชนะเราต้องชนะเราเราเราต้องชนะเราต้องเราต้องชนะเราต้องชนะ
เออ ต้องชนะนะเออ ต้องชนะเออต้องชนะอย่าบุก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 มานี่
เราต้องชนะ เอาไม่บุกไม่บุกไม่บุกกลับ
บอกว่า
มานี่มานี่
กลับกลับกลับ
ระวังกระโดดลงมา
โอ้โหโดด
อ่าเห็นไหม
โย
ลงมา
บอกแล้ว
โย โย เย่เย่
โอ้โหโอ้โหไม่ใช่ละไม่ใช่ละถอยถอยถอยทับไปทับไปทับ
ขอมีดก่อนก่อนถอย แม่
ตอนนี้ครับกำลังดวลกันอยู่ครับมั่วชนละมุนหมดแล้วครับไม่ไม่แบบว่าเป็นคู่โอ้ยมาป่าแสนดีครับจะมาแจมครับป่าแสนดีครับ
พ่อ ไม่ได้ดีนะครับ
พุ่งมาพุ่งมาพุ่งมาป่าแสนดีครับจะฆ่าเดวิดครับไม่ได้ครับโดนสนุกเกอร์
ครับ หลับครับ
ทำอะไรเนี่ยเวิร์
แทงไปครับตอนนี้เรียบร้อยครับ
เฮ้ย
โอ้ยเรียบร้อย
รอ
ปั๊มไข่เอ้ยนี่ปั๊มไข่
ตอนนี้สกอร์อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามต่อหนึ่งร้อยสิบแปดครับทีมผมนำอยู่ครับ
อ๋อ อ๋อ
ฆ่าฆ่าคนยืนเฉยๆกูไอ้สัตว์
<laughs>
ป๋าป๋ายิมมีปิงต้องเข้าใจเขา
โคตรโหดเลย ไปฆ่าไอ้เนย
เอาเลย
เอ้ย
ไม่รู้ว่าเห็นยืนเฉยๆผมก็นึกว่าไม่อยู่
เอ้ยเอ้ยจะ
ไอ้เนย ไอ้เนยบอกจะฆ่ามันได้ไหม
โอ้ย หนอนน้อยในกรุงครับ
ผมผมไม่รู้มันไม่อยู่
เก็บไปสองครับ ตอนนี้ทีมผมกำลังนำอยู่เจ็ดเจ็ดตัวนะครับ
โหเลย
เหลือ
เฮ้ยใจเย็น
โอ้
สี่
ดิเฮียเฮียเฮีย
ป้าฆ่าลูกไหมอ่ะ
เฮ้ยสนุกเกอร์ระวังโดนหลอยอ้าว
แดก
สู้สู้สู้
บอกไม่ทัน
เฮ้ยเฮ้ยแม่งปิงแดกแป๊บ
ป้าไม่
พวก
นึง
เอานะ
เราอย่าอย่าแพ้นะ
ได้ครับพี่
ไม่ได้
โอ้ป้า โอ้
อย่าแพ้นะน้อง
โอ้
ป่าแสนดีนี่
ไม่แพ้ปิงแดก
เอ้าเยี่ยมมาตายวะ
วิ่ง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 
จะแทงไงปิมเลย
เฮ้ยไม่เกี่ยวครับ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
มาตะเบิด
นำแล้วมันนำแล้ว
เฮ้ยมันนำแล้ว
ตี
อย่าได้ไม่คู่
ตี ไอ้เหี้ยเป้เฮ้ยไอ้เป้โอ้โห
อย่าได้ไม่คู่อย่าได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะเนี่ย
อย่าได้ไม่คู่
อืม โอ้ยแม่งได้โดนอีกแล้วกู
โอ้โหมาสองสามตัวไม่ไหวละ <laughs> เฮ้ยมาสามหกแล้วเนี่ย
เฮ้ยนั่ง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 
โอ้ตะเบิด
โอ้ยมีคนเข้ามาเพิ่มครับตอนนี้คุณแบงค์ครับ
โอ้ย
โอ้ยได้สี่สิบแล้ว
เข้ามาครับ
ไม่ไหวว่ะ
เออะไรนั่นนะครับใครมาอีกเนี่ยไอเนยอ่ะเนี่ย
ลงมา
แดงจ๋า
เฮ้ยเฮ้ยสามห้าสี่สองนะ
โอ้โหห้าสิบ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาสกอร์สกอร์ไม่สวยสกอร์ไม่สวยไม่ได้ไม่ได้
เออลุยดีๆพอสกอร์
โดดออกมาพี่แบงค์
บ่าวแบงค์ครับ
ลงมาดิเออลงลงมาตามคำขอลงมาตามคำขอก็มาตายตามคำขอ
โอ้ยจริงๆด้วยครับ ตอนนี้ก็ไม่ว่าคันขะเข้ามาอีกแล้วครับ
เฮ้ยสี่สี่ห้าเว้ยพวกเรา
สี่หกแล้วสี่หกแล้วเฮ้ยใครวะเนี่ย
ลุย สี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่เองเว้ย เอาเอาเอา
เฮ้ยทีมผมตามอยู่ห้าตัวครับ
ทำแต้มไว้ทำแต้มไว้เร็วเร็ว
เจ็ดตัวครับ
ผมตายเยอะนะ
โอ้ป้าบอกว่าไม่ฆ่า
มอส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 อย่าลงไปตายเยอะดิมอส
โอ้
เดี๋ยวทีมก็แพ้หรอก
โอ้โหไม่ไหวแล้วแม่งกูกูโดนแล้วกูโดนแล้วแม่งไม่ใช่แล้วกูโดนแล้ว
ตาเบิร์ด
ระเบิด
ตอนนี้ชุลมุนวุ่นวายกันมากครับ
จ้า
ที่หนึ่งทีมผมก็ไม่ว่าคันดาครับ
โอ้ย ดัดจริต
ที่ที่หนึ่งฝั่งนู้นก็ตา
อะไรใครใคร
มันไม่ได้
เบิดครับตาเบิดนั่นไงครับคุณคุณนี่ครับตาเบิดนี่
งงหมดแล้ว
ใครใคร
ไง
ไม่ไหว
แม่งเสื้อเสื้อขาวน้องเลย
แล้วก็ส่วนทีมผมก็คนนี้ครับ
ไม่ไหวไม่ไหว
ยืนมองไว้กูงงหมดแล้วเนี่ย
ตอนนี้สกอร์ร้อยสี่สิบเก้าต่อหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดครับเวลาเหลือสามนาทีครับ
เออเยอะมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเว้ยเราใกล้เราใกล้นำได้แล้วเร็ว
อือ อือ
เราเร็ว
อือ
เหลือหกตัวครับ
เฮ้ยห้าเก้า เราสู้สู้น้องๆไอ้ปานอย่านั่งเลยปาน
เออจ้า
ถ่ายวิดีโอนะเองนั่งน่าเกลียดนะ
จ้า
ป่าแสนดีครับเจอกับเดวิดครับป่าแสนดีครับถอยถอยครับมั่วมาแล้ว
จานไก่ มา ไม่นั่งก็ได้นะ
เฮ้ยนายนายนายจะบูเลยเหรอ
<laughs> มีการไม่นั่งก็ได้นะแต่ว่าไปหลอยหลัง
มัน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 ต้องห้ามนั่งแล้วไอ้หกสิบเอ็ดเท่ากันเร็วเอาเข้าได้
เฮ้ยเริ่มสิบสอง
อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ ยกูโดนจะได้อะไรวะ ขึ้นเลยผู้หญิงกูยืนขึ้นเลย
โอ้ยนั่งครับไอ้ป่าแสนดีมันนั่งครับเห็นป่ะครับตะเกีย
โอ้โหเป้น่าเกลียด โอ้
เฮ้ยถ่ายถ่ายครับเต้นั่งอย่างเดียวเลย
ทุเรศว่ะเป้เขาเล่นกันดีๆเป้แม่งนั่งน่าเกลียดว่ะ
อยู่อยู่นี่
ไอ้เหี้ย
ป่าแสนดีครับดูยศครับเดี๋ยวผมเช็คเดี๋ยวผมเช็คข้อมูลให้ครับป่าแสนดีครับ
ไก่
ยศตั้งสูงครับ
ป่าดีเช็ค
ป่าแสนดี
ตายซะ
ยศเลยเช็คยศเลยเช็คยศเลยเอาไปแบนด้วย
นี่ครับป่าแสนดีครับเวลแปดเก้าครับเคเบิลดีเคครับ ป่าแสนดีครับ
นั่งเปล่านั่งเปล่า นั่งเปล่า
นั่งครับ
นั่งเปล่า
ป่าแสนดีซุปเปอร์ไข่
นั่งเปล่า
ปาเสดีนั่งเปล่า
นั่งเปล่านั่งอ่านั่ง
นั่งนะ
นั่ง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  งั้นเขียนเขียนไว้ใต้คลิปด้วยว่าป๋าที่นั่ง
<laughs> มันนั่งหลายคนในบ้า
เป็นที่อะไรสัตว์
เขียนเขียนไว้ป๋าแสนดีเว้ยคนอื่นไม่ต้อง
ไม่เล่นนะนิวนะสัตว์
<laughs>
เฮ้ยเจ็ดสองเจ็ดห้าเว้ยพวกเราสู้
สามตัวครับเวลาก็เหลือ
โอ้โห
เร็วเร็ว
สองนาทีครับ
โอ้ยกูโดน
อย่าเข้าไปตาย
มันบีบ
อีกแล้ว
ดิ
จริงๆครับ
โอ้ยอย่าเข้าไปเลย
มันเข้างงที่เลยไม่กล้าเข้านะ
เออมันเข้าโคตรมั่วเลย
เฮ้ยเพิ่งฆ่าเก็บมีดก่อน
<laughs>
เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่าผมดินาย
ให้มอสเก็บมีดก่อนดิทีหลังอ่ะ
ทุกคนอย่าเพิ่งฆ่าขอคุยกับพี่แบงค์
อุ้ยใครวะเนี่ย
เอาทำไมแบงค์แบงค์ไปแบงค์ไป
พี่ตีพี่ตี
แบงค์ถอยไปดิแบงค์แบงค์เอา
ป้า
โอ้ย เดินมา เดินมาท่าไหนวะเนี่ย
ร้อยตูด
โอกาสสุดท้ายแล้วร้อย
เฮ้ยเจ็ด
ของเขาขึ้นแท่นแล้วครับร้อยแปดสิบสองนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยแปดสิบเอ็ดแปดสองลูก
แปดสิบ
พี่แบงค์
เข้าไปทำไม
สองครับ
พี่แบงค์
เริ่มใหม่ครับเริ่มกันใหม่ครับ
อย่าอย่าพี่แบงค์อย่าฆ่าพี่แบงค์
เอาไม่บอก
อ้าว ปานเราก็บอกอยู่ฮะ
ใครนั่งนะครับตะกี้ผมเห็นแวบแวบ
ไม่รู้อ่ะ
แวบแวบๆนะครับไม่รู้ใครนั่ง
ไอ้หกสิบแปดน้ำเว้ยไอ้แปดสิบหกเร็วพวกเราสู้
นำอยู่ครับตอนนี้ครับเวลาก็เหลือหนึ่งนาทีครับเหลือน้อยเต็มทนครับ
อ่ามานี่เดี๋ยวมานี่แบงค์มีอะไร
คนคนเยอะอย่างนี้เล่นบอมแมทดีกว่าเปล่าบอมแมทนี่มันมันเยอะเลยนะ
ฮะ เออเดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวแป๊บนึงเออเออ
โอ้ยครับโดน
เฮ้ยใครบ้างเลยวะ
โดนคุณมอสหลอยครับ ตาเบิดมาแล้วครับตาเบิดตาเบิดออฟสตาร์
เฮ้ยแปดสิบเจ็ดเฮ้ยเราได้แล้วสามตัวไอ้เจ็ดตัวชนะ
โอ้ยเหี้ยโดน เฮ้ยเฮ้ยสามตัวเฮ้ยเร็ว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 
เจ็ดตัวชนะแล้ว
เฮ้ยเร็วเราแพ้ไม่ได้วิตีบูนี่
ก็พี่บูอยู่เนี่ยมันเข้าไม่ได้ไม่นะเอ้ยเก้าสิบเอ็ดเก้าสาม
เฮ้ย โอ้ยได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใครมีพี่ทักมาให้กูเร็ว
มอเมานี่เมาที่กูเนี่ย
เร็ว เร็ว เอาเลย เฮ้ยโอ้ไม่ได้
มอสมอสมอสเมามอส
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เก้าเจ็ดเก้า
ลุ้นลุ้นลุ้น ยิ้มยิ้มยิ้มยกมาไอ้ยิ้มไอ้ยิ้ม
เฮียว่าแพ้ แพ้แล้วแพ้แล้ว แปดสิบแปดแปดสิบเก้าตัวเดียวจบ
ไอ้เหี้ยเป้โอ้ไอ้
โอ้ยเฮีย
ไอ้ไก่ ตาไอ้ไก่ แป้งไก่